สบายดี LT Vision ลาวติดอันดับมีความสุขที่สุดในอาเซียน ซี เอ็น เอ็น ได้เปิดผลสำรวจ สิบ ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสอง จากเครือข่ายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ เผยผู้คนแสดงน้ำใจเพิ่มยามเกิดโควิด มีประเทศไหนบ้างและประเทศไทยหรือประเทศลาวอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่มาเช็คกันครับโดย ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานผลการสำรวจและจัดอันดับประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสอง เครือข่ายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ เปิดรายงานความสุขโลกประจำปี World Happiness Report สองพันยี่สิบสอง จากการสำรวจของประชาชนใน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศ จอห์น เฮลิเวล คณะบรรณาธิการผู้ก่อตั้งรายงาน และศาสตราจารย์กิตติคุณจาก Vancouver School of Economics มหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียกล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น Travel ว่าเกิดความน่าประหลาดใจจาก สาม สิ่งได้แก่ การบริจาคให้กับการกุศล การช่วยเหลือคนแปลกหน้า และอาสาสมัครหรือจิตอาสา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่ผ่านมา มีคนช่วยเหลือคนแปลกหน้าเพิ่มขึ้นทุกส่วนของโลก เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงที่ก่อนจะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คราวนี้เรามาดูกันครับว่า สิบ อันดับประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรกันบ้างครับ อันดับที่หนึ่ง ฟินแลนด์ อันดับที่สอง เดนมาร์ก อันดับที่สาม ไอซ์แลนด์ อันดับที่สี่ สวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ห้า เนเธอร์แลนด์ อันดับที่หก ลักเซมเบิร์ก อันดับที่เจ็ด สวีเดน อันดับที่แปด นอร์เวย์ อันดับที่เก้า อิสราเอล และอันดับที่สิบ นิวซีแลนด์ สำหรับการจัดอันดับความสุขในปีนี้นะครับเขาก็ได้จัดในอาเซียนครับว่าในอาเซียนเนี่ย สิบ ประเทศมีใครติดอันดับอะไรบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่ง สิงคโปร์อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกครับ อันดับที่สอง ฟิลิปปินส์อยู่อันดับที่ หกสิบ ของโลก อันดับที่สาม ประเทศไทยอยู่อันดับที่ หกสิบเอ็ด ของโลก อันดับที่สี่ มาเลเซียติดอันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลก อันดับที่ห้า เวียดนามติดอันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลก อันดับที่หก อินโดนีเซียติดอันดับที่ แปดสิบเจ็ด ของโลก อันดับที่เจ็ด สปป.ลาว ติดอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก อันดับที่แปด กัมพูชา ติดอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลก และอันดับที่เก้า เมียนมา ติดลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ของโลก สำหรับการจัดอันดับความสุขในปีนี้ จัดทำก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครน โดยรายงานปีนี้ระบุว่ายูเครนและรัสเซียอยู่ในครึ่งล่างของตารางการจัดอันดับความสุขของโลก โดยยูเครนอยู่อันดับที่ เก้าสิบแปด และรัสเซียอยู่อันดับที่ แปดสิบ ครับ สำหรับประเทศไทยและสปป.ลาวก็ยอดเยี่ยมนะครับ ติดอันดับท็อปร้อยนะครับ ขอให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สังคมจะน่าอยู่ เพราะเราให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี